หลังพระประธาน
หลวง
10 กว่าองค์
อ๋อช่วงนั้นพระเกินกุฏิใช่ไหมคะหลวงพ่อ
บนนั้น ไม่มี มีก็ไม่ได้เข้า
ค่ะ
คนไม่มีวาสนา
อ๋อ อีโตนแท้นออีโตนแท้นอ
เอาอธิบายต่อ
ค่ะ
ทุกเช้าก่อนหลวงตาท่านจะออกบิณฑบาตนะคะท่านก็จะขึ้นกราบพระประธานของหลวงตากราบทั้งหมด7ครั้งค่ะ
แหม
อันนี้ ถ้าตามเขาเรียกว่า physical นะคะทางการกระทำ7ครั้งแต่ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดท่านบอกว่าหลวงตากราบพระ9ครั้ง
ฟิสิกส์ ด้านในที่มองเห็นไม่ชัดเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่จำลองตรงศาลาด้านในของวัดป่าบ้านตาดค่ะ
แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูทีหลังนะคะ 3 ครั้งแรกพระรัตนตรัย ครั้งที่4กุศาครั้งที่5หลวงปู่มั่นครั้งที่ 6สมเด็จพระมหลวงวชิรญาณวงศ์และครั้งที่7ท่านเจ้าคุณชินสุโล
จะมีหลวงตานั่งอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลูกกรงแล้วก็มีรูปภาพอยู่แล้วก็มีพระประธานนะคะ
ภาพของ ท่านเจ้าคุณชุนก็คือภาพบูชาของหลวงตานะคะภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านี้แขวนอยู่ด้านหลัง
นี่จำลองพื้นที่ซึ่งก็กว้าง กว้างเกือบเท่ากับศาลาวัดป่าบ้านตาดด้านในจริงๆอะนะคะ
พระประธานนี่แหละค่ะที่มาของภาพสี่ภาพนี้คราวนี้ถามว่า องค์อื่นพอจะเข้าใจที่มาที่ไปแต่องค์ที่3สมเด็จพระมหลวงวชิรญาณวงศ์นะคะมาเกี่ยวข้องกับหลวงตายังไง สมัยก่อนโน้นท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชแล้วท่านให้ความเมตตาพระสายกรรมฐานทุกครั้งที่องค์หลวงตาลงไปกรุงเทพท่านจะเมตตานะคะช่วยเหลือทุกอย่างแม้ อำนวยความสะดวกช่วยเหลือหลวงตามากหลวงตาก็เลยให้ความเคารพท่านมากนะคะต่อมาหลวงตาก็เอามีภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์อื่นมาวางไว้สองข้างของพระประธานนะคะ หลวงปู่ฟั่น
อันนั้นที่ทางเก่าอะไร
ท่านก็ดี
ฮะ
อันนี้ท่านบิณฑบาต
ทางหินแห่มันบอก
หินนี่แหละสมัยบิณฑบาตสมัย
เอ๊ะหินน้ำนอง
หินแห่บ้านเฮานี่แหละ
อันนี้เขามาไปบ้านตาดบน
หลวงตากราบ9ครั้ง
ศาลา เป็นสี่บ่ไอ้
บ้านตาด
ครั้งสุดท้ายท่านจะทำ
หินอ่อนหิน
อันนี้ทางเข้าไปกุฏิหลวงตาเหรอคะตรงเนี้ยค่ะ
เขา
เนี่ย
เบิ่งบ่ออก
ถ้าตรงนี้เป็นศาลาบ้านตาดอะ
บ่ เอามาตัดต่อกันนะที่เปรียบเทียบซื่อๆนะไอ้เนาะ
ว่าตอนเดินบิณฑบาต
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าต่อว่าท่านบอกว่าหลวงตากราบ9ครั้งนะคะถ้าอยากทราบต้องมาถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไอ้เรื่องง่าย
มันออกแล้ว มันย่นใหม่มาให้เราแล้ว โอ้เขาท่าเลย
ห้องนี้ก็คือการถ่ายทอดธรรมะของหลวงตานะคะในปี 2504 หลวงปู่ฟัดท่านเริ่มอัดธรรมะ ของหลวงตานะคะโดยองค์ท่านนั้นคิดว่าท่านจะเก็บไว้ทบทวนเวลาท่านภาวนาในตอนคืนไม่ได้คิดว่า
อืม อืม
จะออกมาในรูปแบบ MP3 หรือว่า อะไรอะไรเลยนะคะท่านคิดแต่ว่าเวลาตอนคืนภาวนาก็จะมาเปิดทบทวนฟังธรรมะของหลวงตาจนกระทั่งว่าเกิดสงครามเวียดนามนะคะประกอบกับหลวงตาท่านมีปัญหาที่ลำคอก็เลยหยุดการไปอัดการเทศไประยะหนึ่ง
อันนี้เครื่องพิมพ์ดีดนะคะ
ต่อมาใน
ใช่ไหม
ประมาณปี 2518 นะคะ
อ๋อ เทปคาสเซ็ตค่ะ บันทึกเสียงเทศน์ของหลวงตา
หลวงปู่ปัญญา แล้วก็ประกอบกับสงครามเวียดนามจบแล้วนะคะ
ตรงนี้เป็นแผ่น
ปู่ปัญญาท่านก็เลยนำเข้าเครื่องบันทึกเทปเครื่องนี้ยี่ห้อกุนิกจากเยอรมันนะคะซึ่งเดิมทีเนี่ยใช้เทปคาสเซ็ตพอหมดหน้าก็ต้องกลับด้านพอกลับด้านธรรมะหลวงตาหายและในช่วงนั้นแต่ตัวนี้อัดยาวไปได้หลายชั่วโมงนะคะคราวนี้เป็นเวลาเดียวกันที่
DVD
ทราบที่มาที่ไปของธรรมะชุดเตรียมพร้อมไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
พอฟังตรงนี้แล้วจะต้องกลับไปอ่านเลยว่ามายังไง คุณเผ่าพงาวัฒนกุลค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านตาด
พอพังงา
หลวงตาท่านเมตตามากค่ะท่านลงมาเทศที่โรงครัว รวมได้ทั้งหมด90 กัณฑ์เทศนะคะ ตอนภายหลังมาก็ถอดธรรมะเหล่านั้นก็ถูกถอดเทปเรียบเรียงเป็นหนังสือ
นี้พูดเรื่องฝัน กอไผ่ฝันได้เหาะ รอบนครหลวง
ได้ชื่อว่าศาสนาอยู่ที่ไหน
ฝันล้มล้างพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แล้วก็ธรรมะชุดเตรียมพร้อม
พูดนั่งสมาธิตลอดรุ่ง
นะคะ
จิตไม่เสื่อมอีก
นี่แหละค่ะที่มาของธรรมะชุดนี้แม้แต่คุณยายชีแพงโยมแม่ของหลวงตา
พูดบ้างเทศบ้าง ที่ไม่ต้อง
ท่านพูดเลยค่ะว่า
อัดให้ใคร
ท่านได้กำลังใจจากการปฏิบัติจากธรรมะชุดเตรียมพร้อมนะคะ
แล้วต่อด้านบี
ตอนที่คุณยายชีแพงเนี่ยท่านป่วยหนักๆแล้วนะคะหลวงตาไปเยี่ยมหลวงตาถามว่า คุณยายเป็นยังไงบ้าง ท่านตอบหลวงตาว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้แหละตามสภาพของโลกแต่จิตของท่านน่ะสว่างไสวนะคะ อันนี้เป็นภาพที่หลวงตาไปอังกฤษนะคะในปี 2517
ในนี้เขียนว่าห้องจัดแสดงที่ 5 นะคะ
ธรรมะของหลวงตานะคะที่ท่าน
บารมีหลวงตาช่วยชาติ หลวงตาพระมหาบัว
จากเอง
มีปณิธาน
หนังสือ
ช่วยเหลือผู้คนในทุกด้านมาโดยตลอด
หลวงตาท่าน มอบให้หลวงพ่อสุขใจ
อันนี้จะไม่ได้อ่านต่อให้นะคะเดี๋ยวมาดู
ผู้เดียวที่สามารถถอดเทปแล้วก็ตรวจอักษรก่อนการตีพิมพ์เพราะหลวงตาท่านไม่ได้มองเห็นปัจจุบันค่ะท่านมองถึงอนาคตว่าต่อไปในยุคของเราที่องค์ท่านไม่อยู่แล้วธรรมะของท่านจะไม่คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นทุกคำหลวงตาท่านให้ความสำคัญมากนะคะท่านจึงมอบให้หลวงพ่อสุขใจเพียงผู้เดียวในการถอดเทปแล้วก็เรียบเรียงนะคะ หนังสือธรรมะหลวงตามีทั้งหมด
พอตื่นขึ้นสิ่งแรกที่คิดถึงก่อนอื่นก็คือเรื่องการช่วยโลก
102 เล่มนะคะแปลเป็นภาษาต่างประเทศ
ไม่มีแม้แต่น้อยที่คิดถึงเรื่องตัวเอง
9 เล่มเลย ซึ่งเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยว่า
พระช่วยโลกไม่ได้ใครเล่าจะช่วยได้พระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในการบำเพ็ญประโยชน์
ท่านแปลไปแล้วเพื่อจะเข้าใจอีกอย่างหนึ่งเป็นเนื้อหาเดียวกันนะคะ
เพื่อผู้อื่นพุทธ จริยวัตรของพระองค์เป็นกิจอันพึงกระทำของสงฆ์ และเป็นสิ่งที่ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน
ห้องนี้เป็นนิทรรศการห้องที่ 5นะคะหลวงตาสงเคราะห์โลก
น้อมนำมาปฏิบัติตลอดชีวิต
ห้องนี้
ของท่านโดยเฉพาะความเมตตาสงสารโลก
คือ ถ้าย้อนกลับไปถึงคำเทศของหลวงตาท่านบอกว่าการสงเคราะห์โลกของท่านนั้นถ้าคิดเป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท
สงเคราะห์แพทย์
นะคะ
สงเคราะห์การศึกษาสงเคราะห์หน่วยงานราชการรักษาประโยชน์
ถ้า มาแยกย่อยออกเป็น5 ด้านนะคะ สาธารณสุข500 กว่ารายการนะคะที่รวบรวมได้ อุปกรณ์การแพทย์ตึกผู้ป่วยรถพยาบาล แค่อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสายตาซึ่งหลวงตาท่านให้ความสำคัญมากท่านบอกว่าอวัยวะอย่างอื่นไม่มีไม่เป็นไรแต่ดวงตานะคะมันเป็นอุปสรรคหลายอย่างท่านก็เลยเน้นการสงเคราะห์เรื่องสายตา200
เมตตาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นรถ
ล้านบาทค่ะแค่อุปกรณ์เกี่ยวกับสายตาอย่างเดียวนะคะ โรงเรียนโอเคท่านให้ทุนสร้างตึกอาคารเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนแต่หลวงตาเนี่ยท่านจะเน้นย้ำซึ่งมันสะท้อนในปัจจุบันที่ปัญหาที่พวกเราเผชิญอยู่ก็คือว่าเด็กไม่เข้าใจเรื่องศีลธรรมจริยธรรมและคุณธรรมหลวงตาท่านเน้นแล้วค่ะว่าให้อัดตรงนี้เข้าไปเยอะๆจริยธรรมศีลธรรมและคุณธรรม
อ๋อ หมากับไก่หลวงตาชอบอะ
ให้ปลูกฝังให้เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ
โรงพยาบาลเกาะ ยาวชัยพัฒน์
ต่อตัวเองไม่พอต้องต่อสังคมนะคะเพื่อว่าเขาจะได้มีจิตสำนึกที่จะสร้างคุณงามความดีนำความเจริญรุ่งเรืองสู่ประเทศชาตินะคะหน่วยงานราชการแต่ละวันมาแล้วค่ะหลวงตาเมตตาสงเคราะห์
โรงพยาบาลยางชุมน้อยโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลสังคม โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ โรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี
88 แห่งค่ะทั่วประเทศที่องค์ท่านเมตตานะคะวัดวาศาสนาต่างๆนะคะหลวงตาอย่างวัดเสือใช่ไหมคะหลวงตาท่านเมตตาให้ทุนค่าอาหารเลี้ยงเสือกี่ตัวแต่ละตัวกินเนื้อสัตว์เนื้อวัวกี่กิโลท่านเมตตานะคะอย่างวัดป่านาคำน้อย
นี่
เมื่อหลายสิบปีก่อน20 ล้านบาทที่ท่านให้เงินในการสร้างกำแพงวัด ถ้าเทียบสมัยนี้20 ล้านบาทมันก็คง50-60 ล้านแล้วมั้งคะเนื้อที่1,000 กว่าไร่ ไม่แค่นั้นนะคะท่านยังเอา ขุดสระให้สัตว์ได้มีที่น้ำดื่มที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยเป็นวัดให้ ทำขึ้นมาให้เป็นเขตอภัยทานโดยแท้วัดดงสีชมพูท่านก็ให้ความเมตตานะคะหลวงตา ด้านศาสนาที่เรามาเห็นนะคะอันนี้ก็เป็นนอกจาก บนบอร์ดนั้นแล้วนะคะท่านยังเมตตาสงเคราะห์เนี่ย ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนอกจากนั้นค่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะนิมนต์ก่อนเจ้าค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
นอกจากนั้นนะคะ หลวงตาท่านไม่ใช่สงเคราะห์แค่ในประเทศต่างประเทศด้วยนะคะประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะคะ
รอบแรก 9:30ครับ
ท่านไปบ่อยท่านขนอาหาร
รอบสุดท้าย 14.30
ไปสงเคราะห์นะคะจนกระทั่งว่า
มีวันละ6รอบครับ
รัฐบาลทางโน้นไหนล่ะหลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่กับหลวงตาไม่เจ้าค่ะช่วงโครงการช่วยชาติไม่ใช่เจ้าค่ะประมาณปี50ต้นๆก่อนหลวงตาค่ะ
มา
อันนี้ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังเจ้าค่ะบอกว่า คือประเทศลาวเขายากจนมากแล้วเขาเป็นคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะให้คนเนี่ยอยู่แบบพื้นๆจริงๆพอหลวงตาไปเอาความอุดมสมบูรณ์เอาความเทคโนโลยีเอาความทันสมัยเข้าไปให้ มันเหมือนกับการ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับมีเจ้าของรถพีอุสไหมครับอยู่ในนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
กำลังจะยกนะครับ
ออกไปแล้วออกไปหมดแล้ว
ฮะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ออกเอาเราเอาของออกหมดแล้ว วิ่งไปหมดแล้ว
อะไรนะ
เชิญต่อเลย
คราวนี้นะคะ
ทำไม
มันมีฟอร์จูเนอร์กับพีโอสที่
คือรัฐบาลเขาก็ห่วงว่า
อ๋อพีอุสไม่มีใช่ไหมครับ
ออกไปหมดแล้วทางคณะพี่อ่ะ
พอความเจริญรุ่งเรือง
หมายถึงว่าวิ่ง
พี่อุสเนี่ย
ความอุดมสมบูรณ์เข้าไป
วิ่งไปเอารถออกไปขยับไป
พี
มัน
ข้ามถนน
อุสยังจอด
จะทำให้
ไปหมดแล้ว
อยู่นะพี่
ประชากรเขาเนี่ย
เห็นแล้วแต่ไม่ใช่ของเราไง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
จ้ะ
ฮึกเหิมขึ้นมาต่อต้านเขา เขาก็เลยกลับหลวงตาว่า
เบอร์โทรศัพท์โทรกับเอกนั่นน่ะตาเอกอาเอกนั่น
หลวงตา ไม่ต้องมาอย่ามา
มึงคุย
พวกผม ไม่รับประกันความปลอดภัยของพวกคุณตาเขากลับหลวงตาค่ะ
นี่เป็นไม้อัดตัวนี้เป็นโลหะ
คือเขาไม่กล้าทำอะไรหลวงตาเขาเชื่อใน
ตรงนี้เป็น
ตัวนี้น่าจะทนกว่า
เป็นอะไรคะ
เป็นโลหะ
คุณธรรมของท่าน
อ๋อ
แต่เขา
ตัวนั้นเป็นไม้อัดมันจะทนเขามาเรื่องบ้านเลย
พวกเราสีกาเขาไม่รับประกันใช่ค่ะหลวงตาจะอย่างนี้
ค่ะ เหมือนกระดาษที่เรียนหนังสือเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านไปเมืองลาวบ่อยมากแล้วท่านก็หยุด
ไม้อัดสากก็จริงอยู่แต่มันจะทนขนาดไหนตัวนี้เป็นโลหะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
มานี่เขายังไถอยู่นะ
ใครถอยเจ้าคะ
โดนไถพระโดนไถเนี่ยซื้อสายไฟต่อลำโพงวิดีโอเนี่ยขนาดอยู่นี่ยังโดนไถนะ
ใครไถหลวงพ่อ
โอ้ย
ดาว
ควบคุมงานตลอดจ่ายทุกอย่าง
โอ้
ดาวไทย
แสดงว่าหลวงพ่อมีให้ไถนั่นเนี่ย
ถูกต้อง
ถูกต้อง
บริการพวกนี้ดีๆอย่างนั้นหลวงพ่อจะไถพวกนี้เอาไปไถสมัยนู้น
เจ้าค่ะ ตรงนี้ก็คือโครงการช่วยชาตินะคะในปี 2540 นะคะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเพราะว่ารัฐบาลดำเนินนโยบายผิดเอาเงินจากคลังหลวงออกมาใช้จนเหลืออยู่แค่ 20,000 ล้านบาท ซึ่งไม่พอแม้แต่จะจ่าย ค่าราชจ่ายเงินเดือนข้าราชการ
อยู่ป้าป่าป้าป่าช่วยชาตินะคะหลวงพ่อ
หลวงตาท่านทราบนะคะท่านก็คือท่านก็พิจารณาถึงความทุกข์ยากลำบากของพี่น้องชาวไทยที่เดือดร้อนทั้งไรนะคะว่ายุคโควิดลำบากแล้วตอนนั้นลำบากกว่า ในแต่ละวันคนฆ่าตัวตายเพราะหาทางออกไม่ได้ เพราะขาด ธรรมะนี่จุดหนึ่งที่องค์หลวงตาท่านตัดสินใจออกโครงการช่วยชาติก็คือนำธรรมะเข้าสู่จิตใจคนนะคะท่านก็ออกเทศนาว่าการ ในระยะเวลา 6 ปี 870 แห่งที่องค์หลวงตาท่านเมตตาไปเทศนะคะเดินทางกว่า 270,000 กิโลเมตร คือถ้าจะมองแล้วคนแก่อายุ
ท่านป้าป่าช่วยชาติ
85 ปี ถ้าเทียบใส่ดานักร้องสมัยนี้นะคะออกคอนเสิร์ตหลวงตานี่รวยเละ <laughs> ใช่ไหมคะถือว่าเยอะมาก ดาราเขาออกคอนเสิร์ตเขาออกไป
ภาพนี้
1 เดือนนี่ก็คือแบบร่างกายนี่แย่มากแล้วแต่หลวงตานี่ตลอด
หลวงตาเท่มาก นะคะ หลวงตาเท่มากเลยค่ะภาพเนี่ย
นะคะ บางวันกว่าจะได้จำวัดก็เลยตี
ท่านเดินอ่ะ
1 ไปแล้วแต่หลวงตาไม่เคยเว้นการ
แล้วดูสิพุ่มพระป่าอันนี้ดอลลาร์ และที่ชอบม้วนๆแต่งกันที่แบบภาพตอนสมัยก่อนทอดพระป่าหลวงตา
ออกบิณฑบาตรับจังหันเทศนาในตอนเช้าไม่เคยเลยค่ะ ตลอดระยะเวลา6 ปีนะคะอายุ85 ปีทำได้ยังไง แล้วท่านบอกว่าอะไรท่านไม่ได้ทำเพื่อท่านเอง
ใช่ค่ะหลวงตาก็เท่เดินเห็นไหมถือย่ามเปิดไปด้วยเปิดย่ามเดินนะ
องค์ท่านน่ะท่านพอแล้ว แต่ท่านทำเพื่อเรา แล้วเราเนี่ยไม่ทำเพื่อตัวเองอย่างคนไทย
ท่าน เออขนลุกอ่ะ
มันแบบมันเหมือนกับเรา
นี่ไงดูเสียด้วยนี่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 
เหมือนคนไทยในเวลานี้นี่ไม่มีความเขาเรียกว่ากตัญญูรู้คุณ
อันนี้ดอลลาร์นะ เงินบาทโอ้ยขนลุก
บรรพบุรุษเสียสละทุ่มเทให้นะคะ
ไม่อยากไม่ชอบหลวงตา
เชิญค่ะ 6 ปีค่ะ
เท่จังเท่
ค่ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อันผู้ที่ได้นั่งข้างๆหลวงตาเนี่ยผู้ที่หลวงตาพาไปสวรรค์เนี่ยเนาะ
แต่จริงๆนะอยากให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าฟังมากกว่า คือพระที่อยู่กับหลวงตาในตอนที่จะออกโครงการช่วยชาติหลวงพ่อสรุปเลยนะคะ
เราดีกว่าโครงการช่วยชาติ
ถ้าอยู่ หลวงพ่อนิมนต์เลยมาเลยเจ้าค่ะเพราะว่าตรงนี้สำคัญมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่พอ ทำไม อะไรอ้าวเราจะได้ความรู้เอาถามมาคืออะไร
ไม่ วันที่หลวงตาตัดสินใจออกโครงการช่วยชาติเรียกประชุมสงฆ์เจ้าค่ะ
ไม่ได้เรียกตัดสินใจจะช่วย ระลึกถึงประเทศชาติจะล่มจม มืดบอดไปหมดกำหนดที่ไหนที่ไหนบุคคลคนไหน มันก็เหมือนจะเหมือนก็ยังไม่ไว้ใจในความที่จะสละชีวิตทรัพย์สินสติปัญญาเพื่อประเทศชาติไหม ทุกคนยังมีความต้องการพลิกได้ตลอดไว้ใจไม่ได้ ตรงนั้นก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่จนอะไรหมดอะไร กำหนดที่ไหนก็ไม่เห็น มืด จน ทอดธุระ ออกไปมา ที่ไหนก็ไม่เห็นเห็นแต่กูนี่แหละกำลังคิดอยู่นี่
เจ้าค่ะ
แล้วตัวเองมีอะไรสักอย่างไหมไม่มีมีแต่นี่ อดีตคือเรื่องชาติ ปกป้องประเทศชาติแล้วแต่ตัวเองก็มั่นใจถึงว่า จะเอาใครเอาตัวเองมั่นใจแต่จะเดินยังไงเขา ถึงได้อยู่ คน วัฒนา นี่ เห็นไหมล่ะเราได้มาต่อแล้วถวาย10,000 ดอลลาร์นั่นต้น นั่นละคุณวัฒนา อะไรนี่ละชื่ออะไรไม่รู้ผู้ชาย10,000 ดอลลาร์ว่าจะอันนี้เป็น อ๋อเราได้นกต่อแล้ว
เราเป็น
สันติเจ้าค่ะ
ก้นถุง
นะ
สันติ
ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้นั่นละ
สันติสันติเจ้าค่ะ
นั่นละเรื่องของเรื่อง
ไม่แต่ว่า หนูอยากให้หลวงพ่อเล่าที่ว่าหลวงตาตัดสินใจออกโครงการช่วยชาติเรียกประชุมสงฆ์ที่วัดป่าบ้านตาด อันนี้หนูฟังมาหนูไม่รู้ว่ามันถูกนั่นไหม
เอาพูดไหมเอาพูดเลย
ค่ะหลวงตาท่านเรียกประชุมสงฆ์แล้วท่านเทศที่จับใจความได้ที่จำได้นะคะเพราะยาวมากพระท่านเล่าให้ฟังท่านบอกว่าท่านหลวงตาเทศว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกท่านอย่ามามองการกระทำของเราเพราะเราจะลงไปเล่นกับโลก ให้พวกท่าน เร่งภาวนายกระดับจิตระดับใจของตัวเองก็คือท่านบอกว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรกอ่ะพอดูเส้นทางที่ท่านเผชิญอ่ะ หลวงตาโอ้โหเขาผู้ยี่ผู้ยำหลวงตามากนะคะ แต่ท่านก็เสียสละมาตลอด จน
ฟังนะ
6 ปี
ฟังนะ จนผู้เทออกมาถึงเรื่องไหน ใครจะรักษาวัดปฏิบัติเพื่อเส้นทางของมรรคผลเป็นพระมหาเทจันที่ตั้งใจ และมาทำให้เป็นการปฏิบัติตัวการเทศการสวดออกมาทุกอย่างที่เราก็สมณะหรือว่า
สายตายาวนะคะ
โยทุกอย่างสมบูรณ์
จิตนี้ไม่เคยตาย
และขอบเขตสัญลักษณ์วัดป่าบ้านตาด
จิต นี้ไม่เคยตายคือไม่เคยชิบหาย
นั่นคือสัญลักษณ์ ของสถานที่ที่เอา
เรื่อง
เพราะทุกคน
เกิดเรื่องตาย
มุ่งมั่น เพราะเชื่อว่าสถานที่นี้
มีแต่เรื่องของ
เป็นสถานที่
ธาตุของขันธ์
เพราะ
ของสัตว์ของบุคคล
มันยิ่งใหญ่กว่าวัด
จิตเข้าไปสิงอยู่นั้น
องค์ท่านรักษาพระครูบาอาจารย์ไว้
เป็นเจ้าของ
เป็นหลัก
พอสภาพนี้หมดความหมาย จิตก็ดีดออก
แต่ประเทศชาติ
คือดีดออกแล้วก็ไปตาม
ทุกอย่าง
อำนาจแห่งบุญ
มีแต่คนฉลาดรวย
แห่งกรรมของตัวเองไม่ได้ไปโดยอิสระ
เอาตัวรอด และประเทศชาติออกมา
เหมือนจิตพระอรหันต์
มันก็กลับเพราะความสนใจไม่มีอะไร ที่จะใช้ มีแต่ความสนใจ นั่งแล้วคือ ที่จะเทศก็จะเป็นรอบแล้วขับเป็นรถที่รับใช้ แล้วก็ชูเสาทางเลย แล้วก็เสียสละ
สมบัติเงินทองข้าวของมีมากน้อยขึ้นอยู่กับใจผู้มีศีลธรรมเป็นเครื่องรักษา ถ้าไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องรักษาแล้ว สมบัติเหล่านั้นก็มากลายเป็นพิษเป็นภัยแก่จิตใจของเราได้ และแก่ตัวของเราได้ เพราะฉะนั้นศีลธรรมจึงเป็นของจำเป็น
จนว่าเรา มองดูตำแหน่งตลาดสังคม
ฮะ
ดูสิท่านรักษาชีวิตแต่ท่านก็เสียเพราะทุกอย่าง
อ๋อค่ะ
เพราะท่านฝ่ายเรียกร้องทักส่วนว่า อย่านี้นะให้ทุกคน ภาวนา แต่วิธีขององค์ท่านออก ก็จะออกสนุก โอ้ แล้วที่เราสะเทือนที่สุด ป้ายประกาศหน้าวัด ที่นี่เป็นวัด เป็นสถานที่สงบสงัด ไม่มีจิตธุระกิริยาเข้ามายุ่ง มันถึงขนาดไหนเรารักษาไว้ แต่กับสิ่งที่เปิดแล้วทุกคนหลั่งไหลเข้ามา แต่งเนื้อแต่งตัวอากับอาการเอียท่าทาง ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง มันดูเลอะเทอะกับอดีตที่รักษาเพื่อจะปลูกฝังจิต ผู้ที่ถึงมรรคถึงผลแล้วกลับย้อนกลับมาสอนให้เป็นแนวทางของผู้คน กลับมันแหลกอยู่ตรงหน้า เท่านั้นยังไม่พอยังบอกว่า กูจะไปฟ้องทางเขาอีก
<laughs> ใช่
บอกอะไร โอ้อ่านใครหัวเราะไปท่านแบบนี้องค์ท่าน ไม่แตกไม่แตก ไม่แตกเพราะนั่นหัวแตกแต่หัวใจลูกศิษย์แตก มีแต่ความแตกแยกมีแต่หาแต่เรื่อง ไม่มีวันที่จะรวมกันได้อย่างขนาดเจดีย์พระเจ้าก็ยังแตก ว่าจะได้มาขึ้นมาได้ไม่ได้เห็นอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเสียสละรวมผู้ที่เป็นข้อใหญ่ขึ้นแค่ที่จะแสดงออก เล่านะไม่ได้บอกเลย เราภูมิใจมากนะเรื่องนี้ เราไม่ทุกวัน เชื่อไหมเราภาวนาใจอาจารย์โยม เกินคนแล้ว เราไม่พูดเล่นนะ องค์การบูชารับประกาศที่ในเราอยู่ในวัด เรานั่งอยู่กองฟืน ไม่มีคนอยู่ด้วย เดี๋ยวเราพูด เข้ามานอกเสียงเปิดเพลงบุญไปเลย สิ่งที่ประวัติชีวประวัติของอาจารย์ สนทนากับเรียนให้พูดรายละเอียด นั่นแหละ ย้อนกลับเข้าเรื่องหลัก พวกเราฟังก็สนุก
เสด็จส่วนพระองค์
นั่นเดี๋ยวเสด็จส่วนพระองค์นี่ มาแล้วเร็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 ว
หลวงพ่อสามดงไปก่อน
เร็ว
ใช่เดี๋ยว
ไม่มีพูดอีกแล้วเดี๋ยวเสด็จส่วนพระองค์แล้ว โอ้ ปิดงานแล้ว
หลวงพ่อพูดเล่น
ไม่ได้พูดเล่นจริง
เรื่องจริงค่ะเสด็จส่วนพระองค์ค่ะ
แต่ยังกำลังจะออก
พระเจ้าหลาน
เราทำทาง
ยังไม่ครบห้องหรือเปล่าหรือว่าครบแล้ว ใช่
เตรียมกระเป๋าเตรียมกระเป๋า